สวัสดีครับมาดูผลของฮั่งเส็งครับของวันศุกร์นะครับ มันฮั่งเส็งนี่จะเป็น 2 ตัวบนนะครับรูดขึ้นลง 24 ตัวนะครับ เหมือนนิเคอิกับจีนนะครับ เลขวันศุกร์คือเลข 12 นะครับ ขึ้นลง 24 ตัวคือ 12 บวก 24 ได้ 36 นะครับ 12 ลบ 24 ได้ 88 นะครับ คือกดตั้งแต่ 8889 ถึง 9900 1112 ถึง 34 35 36 นะครับ ครบคือ 49 ตัวนะครับ แต่ตอนกดในเว็บจริงบางท่านอาจจะสุ่มตัดทิ้งเอาเองได้บ้างนะครับแต่ตัว 2 ตัวหรือมากกว่าก็ตัดเอาตามสะดวกนะครับ แต่อย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ ย้ำนะครับ อย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ แล้วก็มันมี 2 รอบนะครับ เช้าถูกคือหยุดนะครับ เช้าไม่ถูกเบิ้ลทบไปที่รอบบ่ายนะครับ ก็ถูกรอบเช้าไปนะครับ ฮั่งเช้า 2 บนนะครับ 18 นะครับ ก็ถูกรอบเช้าไปนะครับ 18 นะครับ โอเคนะครับผมขอจบคลิปผลไว้เพียงแค่นี้นะครับ